พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 28 เรื่องเสด็จกรุงราชคฤห์ครั้งแรกเทศนาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร และเวฬุวันพระอารามแห่งแรก พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณตำบลคยาศีสะ ตามพระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จจาริกไปสู่นครราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,000 รูปล้วนเป็นปุราณชฎิลประทับอยู่ที่ สุปฏิฏฐเจดีย์ในสวนตาลเขตกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารทรงสดับว่า เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งออกผนวดบัดนี้ได้บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถพร้อมทั้งพระยัญชนะเสด็จมาถึงกรุงราชคฤห์แล้วประทับอยู่ณสุปฏิฏฐเจดีย์ในสวนตาลพระราชาทรงดำริว่าการได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นสิ่งที่ประเสริฐ จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนามคธราชทรงแวดล้อมด้วยพราหมณ์คหบดีชาวมคธ12นหุตเสด็จเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าบางพวกถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกทูลปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกประคองอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกประกาศนามและโคตรของตนแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกนั่งนิ่งเฉยอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้งนั้นพราหมณ์คหบดีชาวมคธ12นหุตเหล่านั้น มีความสงสัยว่าพระมหาสมณะประพฤติพรหมจรรย์ตามท่านอุรุเวลกัสสปะหรือท่านอุรุเวลกัสสปะประพฤติพรหมจรรย์ตามพระมหาสมณะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความดำริในใจของพราหมณ์และคหบดีเหล่านั้นจึงตรัสกับพระอุรุเวลกัสสปะว่ากัสสปะท่านอยู่อุรุเวลามานานเคยเป็นอาจารย์สั่งสอนหมู่ชฎิลท่านเห็นเหตุอันใดจึงยอมละการบูชาเพลิงที่เคยกระทำมาเป็นเวลานาน ท่านพระอุรุเวลกัสสปะทูลตอบว่า ยันทั้งหลายกล่าวยกย่องรูปเสียงกลิ่นและรสว่าเป็นสิ่งที่พึงปรารถนาบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทราบจากพระพุทธเจ้าว่าสิ่งเหล่านี้เป็นมลทินเป็นกิเลสเพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงการบูชา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่ากัสสปะ เมื่อใจของท่านไม่ยินดีแล้วในอารมณ์คือรูปเสียงกลิ่นและรสเหล่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นใจของท่านยินดีในสิ่งไรเล่าท่านยินดีในเทวโลก หรือมนุษยโลก พระอุรุเวลกัสสปะทูลตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นทางอันสงบปราศจากกิเลสปราศจากความกังวลไม่ติดอยู่ในกามภพไม่มีภาวะเป็นอย่างอื่นอันเป็นธรรมที่พระองค์แนะให้บรรลุเพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงไม่ยินดีทั้งเทวโลกและมนุษยโลก จากนั้นพระอุรุเวลกัสสปะลุกจากอาสนะห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าซบศีรษะลงแทบพระบาทพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ พราหมณ์และครบดีชาวมคธทั้ง12นหุตจึงเข้าใจว่าพระอุรุเวลกัสสปะประพฤติพรหมจรรย์ตามพระมหาสมณะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความปริวิตกแห่งจิตของพราหมณ์ครบดีแล้วจึงแสดงอนุบุพพิกถาคือทานกถาศีลกถาสัคคกถากามาทีนวกถาเนคัมมานิสังสกถา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทราบว่าชนเหล่านั้นมีจิตสงบปราศจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานผ่องใสแล้วจึงแสดงพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งของพระองค์คือทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจมรรคสัจดวงตาเห็นธรรมปราศจากมลทินปราศจากธุลีว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดขึ้นแก่พราหมณ์คหบดีชาวมคธ11นหุต อันมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นประมุขดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมเป็นอย่างดีฉะนั้น ส่วนพราหมณ์คหบดีอีกหนึ่งนหดขอแสดงตนเป็นอุบาสก ครั้งนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงบรรลุธรรมมีธรรมอันหยั่งลงแล้วปราศจากความสงสัยแล้วถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นนอกจากคำสอนของพระบรมศาสดาจึงกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ในครั้งหม่อมฉันยังเป็นราชกุมารมีความปรารถนา5ประการคือ ขอหม่อมฉันได้รับอภิเษกในราชสมบัติหนึ่ง ขอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของหม่อมฉันหนึ่ง ขอหม่อมฉันได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นหนึ่ง ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แสดงธรรมแก่หม่อมฉันหนึ่งขอหม่อมฉันรู้ทั่วถึงธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นหนึ่ง บัดนี้ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จแล้วทั้ง5ประการภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งไพเราะยิ่งนักพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจะเห็นรูปดังนี้ หม่อมฉันนี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระองค์จงทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่บัดนี้เป็นต้นไป และขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทรงรับภัตตาหารของหม่อมฉันในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับด้วยดุษณี ครั้นพระเจ้าพิมพิสารทราบการรับนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเสด็จจากที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณแล้วเสด็จกลับ หลังจากนั้นพระเจ้าพิมพิสารรับสั่งให้ตกแต่งของเคี้ยวของฉันอันประณีตเมื่อผ่านราตรีนั้นแล้วได้ให้เจ้าพนักงานไปกราบทูลภัตตาการแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าข้าภัตตาหารเสร็จแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองผ้าถือบาตรเสด็จดำเนินสู่กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวน 1,000 รูปล้วนปุราณชฎิล ในการนั้นท้าวสักกะจอมเทพทรงเนรมิตเพศเป็นมานพเสด็จดำเนินนำหน้าพระภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพลางขับคาถาสดุดีพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้มีพระชวีเสมอด้วยสีทองสิงคีทรงสงบแล้วทรงพ้นจากกิเลสแล้ว ทรงมีอริยวาธรรม10ประการเป็นเครื่องอยู่ ทรงพร้อมด้วยธรรมของพระอเสข10ทรงประกอบด้วยพระพละ10ทรงทราบธรรมคือกรรมบท10พร้อมด้วยภิกษุปุราณชฎิล1,000ผู้สงบแล้วพ้นจากกิเลสแล้วกำลังจะเสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์ ประชาชนได้เห็นท้าวสักกะจอมเทพแล้วพากันกล่าวว่าพ่อหนุ่มนี้เป็นใครหนอช่างมีรูปงามน่าชมนักท้าวสักกะได้กล่าวตอบประชาชนเหล่านั้นด้วยพระคาถาว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดผู้ซึ่งเป็นปราชญ์ทรงฝึกอินทรีย์ทั้งปวงแล้วเป็นผู้ประเสริฐหาบุคคลเปรียบมิได้พ้นแล้วจากกิเลสเสด็จไปดีแล้วเป็นพระอรหันต์ในโลกข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปสู่พระราชนิเวศของพระเจ้าพิมพิสารประทับนั่งบนพระพุทธอาสน์ที่จัดถวาย พระเจ้าพิมพิสารทรงอังคาสภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยขาทนียโภชนียาหารอันประณีตด้วยพระองค์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยเสร็จนำหัตถ์ออกจากบาตรห้ามพัดแล้วพระราชามีพระราชดำริว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าควรประทับอยู่ณที่ใด ซึ่งเป็นสถานที่ไม่ไกลไม่ใกล้นักและสะดวกด้วยการคมนาคม ควรที่ประชาชนผู้ต้องประสงค์จะเข้าเฝ้าได้กลางวันไม่พลุกพล่านกลางคืนเงียบสงัดสมควรเป็นที่หลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย พระเจ้าพิมพิสารทรงพิจารณาว่าสวนเวฬุวันของเรานี้ไม่ใกล้ไม่ไกลสะดวกด้วยการคมนาคม กลางวันไม่พลุกพล่านกลางคืนเงียบสงัดเป็นสถานที่ควรแก่ผู้ต้องการความสงบสมควรเป็นที่หลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย ทรงตัดสินพระทัยว่าเราพึงถวายสวนเวฬุวันแก่ภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระราชาจึงตรัสสั่งให้จัดเตรียมสุวรรณพิงคาร เต้าน้ำทองคำทรงหลั่งทักษิโณทกแล้วน้อมถวายสวนเวฬุวันแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยพระดำรัสว่า หม่อมฉันขอถวายสวนเวฬุวันแก่ภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับและอนุโมทนา ทรงอย่างพระเจ้าพิมพิสารให้รื่นเริงด้วยธรรมีกถาแล้วเสด็จกลับไปยังสุปฏิฏฐเจดีย์ในสวนตาล ในเวลาต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุรับอารามที่มีผู้ถวาย เวฬุวันจึงเป็นอารามแห่งแรกในพระพุทธศาสนา